โย จักขุมาโมหมลาปกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตมาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสสัตถุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทรัสธาริสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมศีลทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ